ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ GPX ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุด นั่นก็คือ Demon GR 200R Sport Full Fairing ที่ได้รับการอัปเกรดเครื่องยนต์ใหม่จาก 2 วาล์วเป็น 4 วาล์ว มาพร้อมกับ 3 เฉดสีใหม่ สปอร์ตเต็มขั้น เร้าใจกว่าเดิม พร้อมโปรโมชั่นราคาพิเศษช่วงเปิดตัว 79,800 บาท หลังจากที่ GPX ได้สร้างความตกตะลึงให้กับวงการมอเตอร์ไซค์เมื่อปีที่แล้ว วันที่ 25 มิถุนายน 2563 โดยได้มีการเปิดตัวรุ่น Demon GR 200R Sport Full Fairing ล้อ 17 นิ้ว คันแรกของ GPX กับรูปโฉมสปอร์ตเต็มขั้น ที่ผ่านการคิดค้นและออกแบบโดยคนไทยใหม่หมดทั้งคัน ย้ำนะครับว่า Demon GR 200R นั้นออกแบบโดยคนไทยในคอนเซปต์ The Speed of Demon ปลุกปีศาจสายพันธุ์สปอร์ต กับขุมกำลังเครื่องยนต์ 200 cc Single Overhead Camshaft 2 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ เปิดตัวด้วยราคา 79,800 บาท ผลก็ปรากฏว่ามีตัวเลขการจับจองทะลุ 1,000 คัน ภายในเวลาเพียงแค่ 1 สัปดาห์ หลังการเปิดตัวเท่านั้น ต้องบอกเลยครับว่า การเปิดตัวของ Demon GR 200R เมื่อปีที่แล้ว สร้างความร้อนแรงเป็นอย่างมากในตลาดรถสปอร์ตของเมืองไทย มาถึงวันนี้วันที่ 23 กันยายน 2564 GPX ได้มีการเปิดตัว Demon GR 200R ปี 2021 ที่ได้รับการอัปเกรดเครื่องยนต์ใหม่ จาก 2 วาล์วเป็น 4 วาล์วมาพร้อมกับ 3 เฉดสีใหม่ในคอนเซปต์ Turn on the Fast Side ที่ปรับลุคใหม่ในสีสันและลวดลายสุดเร้าใจ ประกอบไปด้วยสีขาวแดง สีดำเทา และสีเหลืองเทา โดยยังคงตั้งราคาไว้เท่าเดิม 79,800 บาทในช่วงเริ่มต้น รูปโฉมดีไซน์ภายนอกยังคงเหมือนเดิม แต่ว่าเครื่องยนต์ของมันนั้นมีการอัปเกรดจาก 2 วาล์วเป็น 4 วาล์วด้วยการเปลี่ยนชุดฝาสูบใหม่ พร้อมกับเทคโนโลยีหัวฉีด GPX FI แบรนด์ Delphi จากอเมริกา ที่มีการปรับเรื่องของการจ่ายเชื้อเพลิงใหม่ เพิ่มพลังแรงบิดมากขึ้นเป็น 17.5 นิวตันเมตร ที่ 7,500 รอบต่อนาที อัตราเร่งรุนแรงมากขึ้น top speed เดิมที่ผมเคยทำได้อยู่ที่ 145 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ 9,800 รอบต่อนาที รุ่นใหม่ 4 วาล์วจะวิ่งได้เท่าไหร่ ต้องติดตามกระแสข่าวกันต่อไปครับ จุดเด่นที่หลายคนชื่นชอบ Demon GR 200R ก็คือ เรื่องของการออกแบบชุดไฟหน้า ไฟเลี้ยว ไฟท้าย LED รอบคัน โดยเฉพาะชุดไฟหน้าที่มีการ built-in กับด้านข้างของ fairing อย่างลงตัว ขณะที่เส้นไฟ DRL Daytime Running Light ให้ความโฉบเฉี่ยวด้านหน้าของ fairing ไฟท้ายไฟเบรกก็เช่นกันครับ สุดล้ำเข้ากับรูปทรงตัวรถได้เป็นอย่างดี ชุดจอเรือนไมล์แสดงผลแบบ Full Digital LED บอกครบทุกฟังก์ชัน มาพร้อมกับระบบ setting แบบ Soft Touch Technology เพียงแค่แตะเบาๆ หรือสัมผัสเบาๆ กับข้อความ Adjust และก็โหมด บริเวณด้านล่างของจอเรือนไมล์ก็สามารถปรับตั้งนาฬิกาบอกเวลา และปรับตั้งทิศการเดินทางได้อย่างง่ายดาย จุดขายสำคัญของ Demon GR 200R ก็คือ การติดตั้งโช้คอัพหน้าแบบหัวกลับ Upside Down พร้อมด้วยโช้คอัพหลังแบบเดี่ยวของ YSS มาตรฐานคุณภาพระดับสากล ปรับสปริง preload ได้ถึง 7 ระดับด้วยกัน โครงสร้างตัวถังเป็นแบบเฟรมถักให้ความแข็งแกร่ง ทนทาน ขับเคลื่อนด้วยโซ่ DID 428 แบบมี O-ring พร้อมยางคุณภาพของ IRC ให้ประสิทธิภาพในการยึดเกาะถนนได้เป็นอย่างดี นับเป็นความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ GPX ในช่วงปลายปี 2564 หลังจากที่ได้มีการคลายล็อกดาวน์ก็ทำการเปิดรถครอบครัวรุ่น Rock Metal Pops 110 มาถึงวันนี้ Demon GR 200R เป็นรุ่นที่ 3 ซึ่งจะเป็นการกระตุ้นตลาดให้กับ GPX ในช่วงปลายปี กับราคาพิเศษ 79,800 บาท ในช่วงแนะนำจากราคาปกติ 81,500 บาท รับฟรีค่าจดทะเบียนและพรบ เพียงลงทะเบียนจับจองกันที่เว็บไซต์ของ gpxthailand.com ครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2564 เท่านั้น เรื่องราวของ GPX จะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ
GPX.